นิเม เตสัญจะภาคิโน โหนตุสัตตานันตาปมาณกา สัตว์ทั้งหลายไม่มี ไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญ ที่ข้าพระเจ้าได้ทำใน บัดนี้ และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหัง มาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปายาทิฏฐาวะ อัน มัจฉตเวริโน คือจะเป็นสัตว์เหล่าใด ซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดา ของข้าพระเจ้าเป็นต้นก็ดี ที่ข้าพระเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้ ก็ดี สัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดี สัตตาติทันติโลกัสสมิงเต ภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกจตุโว การาสังสรันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลก อยู่ในภูมิทั้งสาม อยู่ในกำเนิดทั้งสี่ มีขันธ์ห้าขันธ์ มีขันธ์ขันธ์เดียว มีขันธ์สี่ขันธ์ กำลังท่องเที่ยวอยู่ใน ภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ยาตังเยปฏิทานังเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนาปจานันติเทวาเทสังนิเวทยุง สัตว์เหล่าใด รู้ส่วนบุญที่ข้า เจ้าแผ่ ให้แล้ว สัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิด ส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ ขอเทวดาทั้งหลาย จงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ มายาทินา นาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสัตตาโหนตุอเวลาสุขชีวิโน เขมังปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิสตังสุภา เพราะเหตุที่ได้ อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้ว สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร อยู่เป็นสุขทุกเมื่อ จนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพาน ความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้น จงสำเร็จเถิด ครับขอเชิญท่านทั้งหลายนั่งคุกเข่าขึ้นจะได้กราบพระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสั